สวัสดีทุกท่าน มาพบมาเจอกับช่องนัยโพธินะ ก็ เดี๋ยวจะเอาเหล็กไปสักหนึ่งเส้นนะท่าน พอดีว่าเมื่อวานเนี่ยเหล็กหนึ่งเส้นที่เรามีอยู่เป็นเหล็กทำประตูเนาะ เหล็กนิ้วน่ะ ใช้ทำประตูด้านหลังเกือบหมดแล้วท่าน เหลือนิดเดียว ก็เลยว่าจะเอาไปทำประตูด้านหน้าต่อ น่าจะต้องได้ใช้อีกประมาณเกือบเส้นนี่แหละ <coughs> เดี๋ยวเราเอาตัวที่มันไม่ค่อยตรงเนี่ยไปเนาะ เดี๋ยวมันมีเศษนะ เดี๋ยวดูเศษก่อนนะ มีไหมเศษยาวๆ นี่เป็นจุดที่เก็บพวกเศษเหล็กเศษอะไรนะท่าน ฮะ เบื้องต้น ไม่มีเนาะ เอาตัวนี้เลย เอาไปตัด เอาตัวนี้ไปทุกท่าน มันไปทำประตูได้อยู่ตัวนี้ ไปตัด ทำประตูด้านหน้าตัวนี้ เดี๋ยวไปตัดครึ่งนะ เอาไป ตัดครึ่งหนึ่ง เอาประตูมันไม่ได้ใช้มากมายข้างหน้านี่ ประตูข้างหน้านี่จะเป็นประตูเล็กนะทุกท่าน <coughs> อย่าบอกนะ FC ให้ผมทำเป็นประตูใหญ่เหมือนด้านหลัง มันไม่สวยนะทุกท่าน ด้านหน้านะ ด้านหลังนี่ผมเข้าใจว่า FC กลัวฝนสาด กลัวอะไรนู่นนี่นั่น แต่ด้านหน้านี่น่าจะต้องได้เป็นประตูครึ่งหนึ่งเท่ากับไม้ระแนงที่อยู่ด้านหน้านะ ถ้าเป็นใหญ่กว่านั้นน่าจะไม่เหมาะนะท่าน น่าจะไม่ใช่ เพราะบ้านทั่วไปเขาก็ทำกันอย่างนั้นนะ บ้านที่เป็นยกสูงอะนะ เนี่ย บ้านของอันพี่สาวของพี่บ่าว แล้วก็บ้านของพี่บ่าวเขาก็ทำกันอย่างนั้นนะ เขาไม่ได้ทำเป็นประตูใหญ่นะ เป็นด้านหน้ามุกหน้านะ เพื่อความตรง วัดสักหน่อยนะท่าน นี่ผมเอาลูกหมูกลับมาด้วยนะ เพื่อที่จะมาตัดนี่แหละ ขึ้นบนหลังคาซะเลยทุกท่าน สองเส้นนี้ นี่ อยู่บนหลังคาไปเลย เออ จบ ไม่ต้องอะไรมากมาย นี่ ขนเหล็กไปง่ายๆ ขึ้นหลังคาเลย เออ ง่ายดีทุกท่าน ขึ้นหลังคาเลย เดี๋ยวนี้ก็เชือกมัด จบ ไม่ต้องมีพิธีรีตรอง ขึ้นบนหลังคาจบเลย ด้านหลังก็มัด ค้นพบวิธีการขนเหล็กแบบใหม่ทุกท่าน <laughs> ขึ้นหลังคา จบเลย จบ ไม่มีขยับ โอเค โน่นทุกท่าน เอาเหล็กขึ้นบนหลังคา เอาไปเพิ่มหนึ่งเส้นนะทุกท่าน เหล็กไปเพิ่มหนึ่งเส้น ส่วนด้านหน้าก็โผล่มานิดนึง เพราะตัวรถเราเนี่ยมันยาวประมาณ 3 เมตรพอดีนะทุกท่าน ตัวรถเนี่ยน่าจะราวๆประมาณเกือบ 3 เมตรนะ ความยาวมันก็ใส่พอดีเลย ยื่นออกมาด้านหน้านิดนึง ด้านหลังนิดนึง ก็ไม่ต้องไปผูกผ้าแดงผ้าเดิงอะไรให้มันเสียเวลา ถ้าใส่ท้ายกระบะมันก็จะโผล่เยอะไง อ่ะ โอเค ฝากไว้เท่านี้ทุกท่าน เอาเหล็กไปเพิ่มหนึ่งเส้นแบบง่ายๆเลย อยู่บนหลังคามองแทบไม่เห็นเลย เราก็จะขี่รถคันนี้ไปวันนี้ แบตใหม่นะครับ พร้อมกับมีแบตสำรองไปด้วยนะ เผื่อกันเหนียว เผื่อมันมีปัญหาจะได้ขี่กลับบ้านได้ แบตสำรองเอาไปหนึ่งลูก บวกกับแบตโซลาร์เซลล์รวมเป็นสองลูก อ่ะ ฝากไว้เท่านี้ สวัสดีครับ